ร้าวสมรส เขียนโดยธัญปัณณ์ ให้เสียงโดยสาวนี ก่อนจะไปฟังนิยาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกความเคลื่อนไหว คลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร จากช่องนิยายเสียง by ธัญปัณณ์ด้วยนะคะ บทที่สิบห้า วันรุ่งขึ้น พัชชาพลอยถอนหายใจยาว เมื่อมองที่ช่องตาแมวและพบอดีตสามียืนยิ้มแฉ่งอยู่หน้าห้อง แต่ถึงอย่างนั้นเธอก็เปิดประตูให้ ใบหน้าซีดเซียวบึ้งตึง แสดงออกอย่างชัดเจนว่าไม่อยากเสวนาด้วย พี่โอมมาทำไมอีกคะ ที่พลอยบอกว่าให้พี่มาเยี่ยมลูกได้ หมายถึงมาเยี่ยมนะคะ ไม่ใช่มาทุกวัน น้ำเสียงเย็นชากับท่าทางที่แสดงออกชัดเจนว่าไม่ไม่ต้อนรับของเธอทำให้ผู้มาเยือนมีสีหน้าจืดเจือนไป เขาสูดลมหายใจเข้าปอดลึก เพื่อเรียกความมั่นใจให้กับตัวเอง และยิ้มกว้างดังเดิม พี่คิดถึงเมียกับลูก แค่อดีตค่ะ กรุณาใช้คำพูดให้ถูกต้องด้วย หญิงสาวบอกเสียงเขียว แววตาขุ่นขวางก่อนจะตัดสินใจหมุนตัวกลับเข้าไปในห้อง ทว่าช่วงจังหวะนั้น เธอเสียการทรงตัวจนเซไปกระแทกประตู อีกคนรีบเอื้อมเข้ามาคว้าร่างเล็กอย่างตกใจ น้องพลอยระวัง ปล่อยพลอย เธอขืนตัวออก ท่าทางสะบัดสะบิ้ง แต่กลับเดินโซซัดโซเซเข้าไปนั่งที่โซฟาด้วยท่าทีอ่อนแรง คิรินถือวิสาสะเข้าไปแตะหลังมือบนหน้าผากมน เธอเบี่ยงหน้าหนีและมองตาเขียวปัดทันที แต่เขาไม่ได้สนใจ กลับเปลี่ยนตำแหน่งมือมาที่ลำคอและเนื้อตัว โอ๊ย อย่ามาแตะต้องตัวพลอย พัชชาพลอยแหวใส่ พยายามปัดมือเขาออกด้วยท่าทีรังเกียจ เธอคงไม่รู้ว่าการกระทำนั้นทำร้ายจิตใจเขาอย่างรุนแรง น้องพลอยมีไข้นะ คิรินข่มอารมณ์น้อยใจไว้ในก้นบึ้ง แล้วเอ่ยเสียงจริงจังกับอาการเจ็บป่วยของอดีตภรรยา เรื่องของพลอย พลอยกินยาแล้ว เดี๋ยวก็ดีขึ้นค่ะ ดีขึ้นอะไร ตัวร้อนจีขนาดนี้ ให้พี่พาไปหาหมอนะ อดีตสามีเอ่ยด้วยน้ำเสียงอาทร แต่กลับถูกดวงตาวาววับมองกลับมา ราวกับจะบอกว่าไม่ต้องยุ่ง พลอยดูแลตัวเองได้ค่ะ รีบเล่นกับลูกสิคะ จะได้รีบกลับไปสักที พัชชาพลอยไล่ทางอ้อม รู้สึกปวดศีรษะตุบๆขึ้นมาทันที ที่ต้องปะทะอารมณ์กับคิริน เธอเอนกายลงนอนบนโซฟา หลับตาลงอย่างเหนื่อยอ่อน ถ้าพลอยไม่ไปหาหมอ ก็ต้องอนุญาตให้พี่ดูแลพลอยกับลูกวันนี้ คิรินเอ่ยเสียงเข้มข้างๆเธอ ร่างสูงโปร่งพาตัวเองไปนั่งเบียดกับหญิงสาว ไม่ได้ไปเล่นกับลูกตามคำสั่งประกาศสิทธิ์ ออกไปห่างๆพลอย ถ้าแหวใส่พลางขยับกายหนี อย่าดื้อ อย่าใช้อารมณ์ได้ไหม เขาเอื้อมมือไปจับแขนเรียว ไม่ยอมให้หนี ส่งเสียงดุเหมือนเป็นผู้ปกครองของเธอ พัชชาพลอยสะบัดแขนออก และตบแก้มซ้ายของเขาอย่างแรงเพื่อเรียกสติ ไม่มีสิทธิ์มาสั่งอะไรพลอยอย่าลืมสิคะ คิรินก้มหน้าซ่อนอารมณ์บางอย่างที่พลุ่งพล่านในใจ พัชชาพลอยมองใบหน้าคนที่ที่นิ่งขรึมไปด้วยความหวั่นใจ กรามได้รูปนูนขึ้นบ่งบอกได้อย่างชัดเจนว่าเขาโกรธ เธอนิ่งมองทั้งๆที่ตัวสั่น พี่ไม่ได้สั่งแต่พี่ขอแค่วันนี้วันเดียวเท่านั้นเพื่อความปลอดภัยของลูก คิรินเงยหน้าขึ้นมาบอกน้ำเสียงจริงจังเมื่อเธอไม่เถียงกลับเขาจึงพูดต่อน้องพลอยไม่สบายจะดูแลลูกอุ้มลูกได้ยังไง น้องเจ้าขาจะพลอยติดไข้ไปด้วยอีกคน วันนี้อนุญาตให้พี่ช่วยดูแลลูกเถอะนะ พัชชาพลอยกระพริบตาปริบๆเซหลบตาไปมองลูกน้อยที่ลืมตาแป๋วแววมองผู้ใหญ่คุยกันเหมือนรู้เรื่องแล้วก็เชิดใบหน้าสูง ถ้างั้นก็ดูแลแค่ลูกค่ะพลอยไม่ต้อง เอางั้นก็ได้แต่ถ้าไม่ไหวต้องรีบบอกพี่ คิรินสั่งเมื่อหญิงสาวทำท่าจะอ้าปากเถียงเขาจึงดักคอต่อ ถ้าอยากให้พี่มาแค่วันเดียวก็เชื่อฟังแต่ถ้าอยากให้พี่มาหลายวันก็ป่วยไปสักอาทิตย์หนึ่งก็ได้พี่ยินดี พัชชาพลอยกัดริมฝีปากอย่างดื้อดึงแล้วสะบัดหน้าหนีไปอีกทางเพื่อแสดงให้เขารู้ว่าเธอไม่ได้เต็มใจให้เขาเข้ามาในชีวิตอีกครั้ง ถ้างั้นก็ชงนมป้อนนมให้เจ้าขานะคะพลอยจะนอนพักจะได้หายไวๆไม่อยากรบกวนพี่โอมนาน พี่พาไปนะ คิรินหมายจะเข้าไปช่วยพยุงคนป่วยแต่ถูกผลักออก ไม่ต้องค่ะดูแลแค่ลูกเธอย้ำก่อนจะนึกขึ้นได้อ้อ พลอยเขียนอัตราส่วนของนมกับน้ำแปะเอาไว้ข้างตู้เย็นนะคะพี่โอมชงนมเสร็จเทสก่อนนะคะว่าไม่ร้อนแล้วค่อยป้อนเจ้าขาเธอเขียนติดเอาไว้เพราะบางครั้งที่สายฟ้ามาเยี่ยมเขาขันอาสาช่วยชงนมให้หนูเจ้าขา ครับ พัชชาพลอยไม่วางใจนักแต่ด้วยความที่อยากให้เขาเลิกมายุ่มย่ามในชีวิตเสียทีเธอจึงยอมเดินเข้าไปนอนพักในห้องปล่อยให้เขาได้ใกล้ชิดลูกบ้างเธอทำดีที่สุดได้แค่นี้จริงๆหากจะขอมากกว่านี้คงไม่มีวัน คิรินรู้สึกตื่นเต้นไม่น้อยที่ต้องมารับบทพ่อลูกอ่อนแบบไม่ทันตั้งตัวเมื่ออดีตภรรยาหายเข้าไปในห้องเขาก็รีบไปชงนมให้ลูกตามอัตราส่วนที่พัชชาพลอยเขียนแปะไว้ข้างตู้เย็นหญิงสาวลายมือสวยอ่านง่ายไม่อยากเชื่อว่าแค่ลายมือก็ทำเขาหลงหัวปักหัวปั๊มเมื่อก่อนมีอะไรบังตาเขาอยู่นะถึงได้มองข้ามความน่ารักของผู้หญิงคนนี้ จะว่าไปพัชชาพลอยก็เปลี่ยนไปเยอะเธอดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นอย่างชัดเจนเมื่อต้องมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยตัวเองเขายอมรับว่าเธอเก่งและแกร่งมากที่ออกมาจากบ้านโดยไม่หันหลังกลับไปอีก หญิงสาวรู้ตัวว่าท้องวันนั้นเธอคงต้องการไปบอกเขาเรื่องนี้ถึงได้พรวดพราดเข้าไปในห้องทำงานของเขาเมื่อเจอฉากพลอดรักดูดดื่มจึงตัดใจจากเขาเสีย คิรินอดใจหายไม่ได้ที่น้องน้อยตัดเขาออกจากชีวิตจนไม่เหลือแม้เพียงเศษเยื่อใย นับจากวันนี้ชายหนุ่มสัญญากับตัวเองว่าจะต้องเริ่มต้นสร้างความรู้สึกดีๆกับเธอใหม่ตั้งแต่ต้นแม้จะยากแค่ไหนแต่เขาจะประกอบครอบครัวที่แตกร้าวให้กลับคืนมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันโดยมีน้องเจ้าขาเป็นกาวใจช่วยประสานรอยร้าวระหว่างพ่อและแม่ ร่างสูงโปร่งคุกเข่าบนพื้นพรมแล้วค่อยๆช้อนร่างเล็กกระจิตริดของลูกสาวตัวน้อยมาวางลงบนท่อนแขนโดยระมัดระวังช่วงคอให้มากที่สุดเขาเปลี่ยนมานั่งขัดสมาธิระวางตัวเล็กไว้บนตักประคองช่วงศีรษะไว้ที่ช่วงศอกกว่าจะจัดท่าจัดทางได้ก็เล่นเอามือชื้นเหงื่อทีเดียว เจ้าขามองพ่อตาแป๋วคงนึกสงสัยว่าคนแปลกหน้าจะมาทำอะไรกับตัวฉันแน่ๆเลย คิดกับตัวเองเล่นๆก็เลยหัวเราะเด็กวัยนี้ยังยิ้มไม่ได้ด้วยซ้ำภรรยาเคยบอกไว้เช่นนั้นแต่เขากลับมองว่าที่กล้ามเนื้อแก้มขยับขึ้นเป็นเพราะลูกขำพ่อที่ไม่ประสีประสาแน่ๆมือหนาเอื้อมไปหยิบขวดนมมาบรรจงป้อนปากเล็กจิ๋วอ้าหมับแล้วดูดจวบๆอย่างเร่งร้อนดวงตาคมทอดมองด้วยแววตาอ่อนโยน ลูกจ๋าเปลี่ยนชื่อเป็นเหมือนชนกเอาไหมคะจริงๆหนูก็เหมือนพ่อนะเนี่ย เหมือนมาดาดีแล้วค่ะ เสียงแข็งๆลอยมาให้คนที่กำลังจะเสี้ยมให้ลูกรักตัวเองมากกว่าสะดุ้งเฮือกคิรินหันไปส่งยิ้มแย้ภรรยาที่ไม่ยอมหลับยอมนอนยืนเท้าสะเอวมองเข้าตาเขียว พี่ล้อเล่นครับน้องพลอย แต่พลอยไม่ชอบลูกของพลอยพลอยมีสิทธิ์ตั้งชื่อคนเดียวเท่านั้น จ้า อย่าเกลี้ยกล่อมให้ลูกรักพี่โอมเลยค่ะถ้าลูกไม่รักก็คือไม่รักนั่นแหละ พัชชาพลอยสาดคำพูดบั่นทอนจิตใจให้คนฟังเสร็จก็สะบัดหน้าหนีเข้าห้องนอนไป คิรินถอนหายใจหนักๆแล้วป้อนนมลูกต่อชายหนุ่มหวนนึกถึงอดีตแต่ละคำพูดของเขาทำร้ายจิตใจภรรยาในทะเบียนสมรสอย่างร้ายกาจเพียงไรวันนี้เขากลับมาให้เธอเอาคืนกว่าเดิมสักร้อยเท่าพันเท่าก็ยังได้ขอแค่ได้อยู่ใกล้ชิดเธอกับลูกก็พอใจแล้ว ชายหนุ่มยังหาคำตอบให้ตัวเองไม่ได้ว่าเขาหลงรักพัชชาพลอยตอนไหนทั้งๆที่เขามีนิรานีอยู่แต่กลับไม่ยอมไปทำเรื่องหย่าให้เสร็จสิ้นทั้งยังให้เลขาตามหาเธออีกด้วยเขาเป็นผู้ชายใจโลเลมากที่สุดหากว่านิรานีไม่ทำเรื่องให้ต้องเลิกรากันเขายังไม่รู้เลยว่าจะตัดสินใจอย่างไรถือว่าโชคเข้าข้างที่เพื่อนสนิทพบพัชชาพลอยพอดี หรือว่านี่คือพรหมลิขิตที่ทำให้เขากับเธอไม่ต้องแยกจากกันตลอดไป คุณแม่ลูกอ่อนผล็อยหลับไปด้วยฤทธิ์ยาถึงสองชั่วโมงตื่นขึ้นมาก็ตาลีตาลานผุดลุกขึ้นออกมาดูลูกน้อยเมื่อเดินมาถึงโซนรับแขกก็ต้องถอนหายใจพรูที่เห็นว่าเหมือนมาดานอนหลับปุ๋ยอยู่ในเปลโดยมีคุณพ่อมือใหม่นอนแผ่หลาหลับสบายอยู่บนพื้นพรม นี่สินะที่เขาบอกว่าอย่าปล่อยลูกไว้กับพ่อไม่รู้ว่าหลับก่อนลูกหรือเปล่า เสียงบ่นเบาๆแต่กลับปลุกชายหนุ่มที่นอนหลับไหลให้สะดุ้งตื่นคิรินยกมือขึ้นขยี้ตาเพื่อให้หายงัวเงียก่อนจะยิ้มบางๆให้หญิงสาวที่หน้าตายังซีดเซียว น้องพลอยยังหน้าซีดอยู่เลย นอนพักอีกหน่อยไหม พี่ดูเจ้าขาให้ พลอยแค่ไม่ได้แต่งหน้ามั้งคะ ไม่เกี่ยวหรอก ถึงไม่ได้แต่งหน้าน้องพลอยก็ใสแก้มเป็นสีชมพู แต่ตอนนี้มันซีดเพราะป่วย เขาแจ้งความจริงแต่คนฟังกลับรู้สึกเห่อร้อนที่ใบหน้าจนต้องข่มใจดับความรู้สึกหวั่นไหวนั้นให้มอดไหม้ไปกับความรักในอดีต ไม่ละค่ะ เดี๋ยวลูกตื่นพลอยจะพาลูกอาบน้ำแล้วไม่อยากอาบเย็นๆเดี๋ยวจะไม่สบาย พี่อาบให้ลูกได้นะน้องพลอยสอนพี่ได้ไหม น้ำเสียงของเขาว้าวอนจนอีกคนใจแข็งไม่ลง ลองดูก็ได้ค่ะ ตัวหายร้อนหรือยัง คิรินเอ่ยถามภรรยาด้วยน้ำเสียงห่วงใยไม่อาจเอื้อมไปแตะต้องตัวเธออีกหญิงสาวยกมือขึ้นมาแตะวัดอุณหภูมิตัวเองแล้วก็ย่นหัวคิ้ว ยังร้อนอยู่นิดๆพลอยไปกินข้าวกลางวันก่อนนะคะบ่ายสองแล้วจะได้กินยาอีกรอบ พัชชาพลอยบอกอย่างนั้นเพราะต้องการหายป่วยให้เร็วที่สุดคนตรงหน้าจะได้เลิกมาวุ่นวายกับชีวิตเสียที หญิงสาวกินข้าวอย่างรวดเร็วจนคิรินมองตาค้างเมื่อเธอหายเข้าไปในโซนครัวเพียงสิบนาทีก็เดินออกมานั่งที่โซฟาแล้วซึ่งน้องเจ้าขาตื่นนอนพอดีเด็กหญิงร้องไห้กระซิกกระซิกเหมือนขวัญเสียคนเป็นแม่สะดุ้ง รีบโผล่เข้ามาเกาะเปลแต่คิรินพยักหน้าให้บอกว่าเขาขอเป็นคนอุ้มให้เอง น้องเจ้าขาไม่ได้สนใจว่าใครจะเป็นคนอุ้มเพียงเห็นหน้ามารดาก็เงียบกริบราวสับสวิช คุณพ่อมือใหม่โยกกายไปมาเชิงหยอกล้อกับลูกน้อยเขาอุ้มลูกได้คล่องแคล่วขึ้นและหายตื่นเต้นแล้วจึงดีใจมาก หิวนมไหมคะคนเก่งของแม่พลอยหม่ำหม่ำไหมคะ หิวค่ะหิว คิรินทำเสียงสองเสียงสามปลอมตัวเป็นลูกได้อย่างน่าหมั่นไส้จนพัชชาพลอยมองค้อนควักคิดว่าน่ารักตายแหละ น้องเจ้าขากินนมชงก่อนเนอะแม่จะรีบหายป่วยมาให้นมหนูนะคะลูกขา พัชชาพลอยคุยกับลูกเสียงหวานเมื่อทำท่าจะเข้ามาหอมกระหม่อมชายหนุ่มก็ขวางเอาไว้เดี๋ยวเจ้าขาติดไข้นะ พลอยลืมหญิงสาวทำหน้ามุยก่อนว่า งั้นพี่โอมป้อนนมลูกก่อนนะคะพลอยจะเข้าไปเตรียมน้ำเตรียมของให้ลูกอาบค่ะ คิรินป้อนนมเป็นครั้งที่สองแล้วก็พบว่าลูกสาวตัวน้อยกินเก่งมากเหลือเกินตัวเล็กๆคงจะจ้ำม่ำขึ้นในไม่ช้าถึงตอนนั้นคงจะน่ากอดน่าฟัดมากๆเลยน้องเจ้าขาดูดนมจุ๊บๆเพียงแป๊บเดียวก็หมดเกลี้ยงชายหนุ่มจึงอุ้มเจ้าตัวน้อยเดินเข้าไปหาภรรยาในห้องน้ำ อิ่มเร็วจัง <laughs> ลูกกินนมเก่งมากเลยนะน้องพลอย คิรินบอกกลั้วเสียงหัวเราะ ดวงตาคมมองสำรวจอะไรหลายๆอย่าง ก็เห็นชัดแจ้งว่า นับตั้งแต่นี้ไป ความสุขของพัชชาพลอยไม่ใช่แบรนด์เนมครบสีอีกแล้ว แต่เป็นข้าวของเครื่องใช้เกี่ยวกับลูกที่ต้องดีที่สุด สังเกตได้จากยี่ห้อผ้าสาลู ครีมอาบน้ำ หรือแม้กระทั่งกะละมังที่เธอใช้ก็เป็นแบรนด์ดัง เดี๋ยวคุณหมอจะสั่งให้หนูลดน้ำหนักไหมคะเนี่ย น้องเจ้าขาของแม่ เมื่อไหร่เหรอ พี่ไปด้วยได้ไหม ชายหนุ่มถามเสียงอ่อย แต่เปี่ยมไปด้วยความคาดหวัง ไม่จำเป็นค่ะ เธอเงยหน้าขึ้นมาตอบเสียงแข็ง ก่อนจะเปลี่ยนเรื่อง พาลูกมาตรงนี้ค่ะ พี่ไม่จำเป็น แต่ไอ้สายฟ้าจำเป็นใช่ไหม แม้จะพยายามข่มอารมณ์ แต่มันสุดจะกลั้นแล้วจริงๆ น้ำเสียงจึงแปลเปลี่ยนเป็นขึงขัง อย่าพาดพิงคนอื่นเลยค่ะ คุณสายฟ้าก็ไม่ได้ว่างตลอด เขามีงานมีการต้องทำ พี่โอมเองก็เหมือนกัน คิดจะมาเฝ้าพลอยกับลูกไปจนถึงเมื่อไหร่ ไม่ต้องทำงานหรือไงคะ เรื่องอื่นพี่จัดการได้ ตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือน้องพลอยกับลูกเท่านั้น เขาตอบก่อนว่าเสียงขมขื่น พี่พลาดช่วงเวลาดูแลน้องพลอยตอนท้อง ไม่ได้เป็นกำลังใจให้ตอนคลอด แต่จากนี้ไปพี่สัญญากับตัวเองว่าจะไม่พลาดอีก รีบพาลูกมาตรงพยางค่ะ ถอดเสื้อผ้านานเดี๋ยวแกจะหนาว พัชชาพลอยตัดบทเหตุผลของเธอฟังขึ้นจนคิรินจำต้องหุบปากฉับ แล้วพาเจ้าขาค่อยๆหย่อนกายนุ่มนิ่มลงบนพยางกันลื่น เขาเงยหน้ามองภรรยา เขาเงยหน้ามองภรรยารอคอยสิ่งที่เธอจะสั่งต่อ ค่อยๆเอาฟองน้ำเช็ดตัวลูกนะคะ คิรินรับฟองน้ำมาจุ่มน้ำแล้วนำมาเช็ดตามลำตัวเล็กอย่างเบามือที่สุด กลัวลูกร้องก็กลัว แต่ที่กลัวมากกว่าคือเมียดุ พัชชาพลอยจ้องเขม็งเหมือนรอลุ้น เมื่อเขาทำได้ดีจึงสั่งต่อไป แบมือมาค่ะ หญิงสาวเทครีมอาบน้ำใส่ฝ่ามือนา แล้ววักน้ำใส่ เธอชะงักไปครู่ก่อนจะข่มใจ แนบฝ่ามือตัวเองถูไปบนฝ่ามือเขา เกิดแรงเสียดสีที่ทำให้หัวใจของคนทั้งคู่สั่นสะท้าน พัชชาพลอยหน้าเห่อร้อนขึ้นมา น่าจะเป็นเพราะพิษไข้มากกว่า เธอจะหวั่นไหวอะไรกับผู้ชายที่เห็นเธอเป็นเพียงผู้หญิงที่ขึ้นเตียงด้วยเฉยๆไม่ได้รักล่ะ ฝ่ายคิรินเงยหน้าขึ้นมามองแก้มนุ่ม แล้วก็เผยยิ้มบางๆ โดยที่เธอไม่รู้ตัว และเหมือนเธอจะไม่อยากรู้ด้วย เพราะสั่งประโยคต่อไปโดยไม่มองหน้ากันเลย เขินหรืออาย หรือทั้งสองอย่างก็ไม่แน่ใจ พี่โอมค่อยๆถูให้ทั่วตัวลูกนะคะ เธอบอกเขาทำตาม แต่ช่างไม่ทันใจ เร็วๆหน่อยค่ะ เดี๋ยวลูกก็ร้องพอดี จ้ะจ้ะ เอาฟองน้ำเช็ดฟองออกก่อนค่ะ แล้วก็เอาลูกลงอ่างได้เลย ระวังระวัง แต่อย่าลงนานมาก เดี๋ยวเจ้าขาไม่สบาย เธอเน้นคำนี้เสมอ เพราะห่วงลูกสุดหัวใจ ที่ยอมให้เขาเข้ามาได้มากขนาดนี้ ก็เพราะเป็นห่วงลูกไม่มีเหตุผลอื่นใด คิรินตั้งใจทำตามที่ภรรยาสอน ทว่าเมื่อหย่อนกายนุ่มนิ่มลงบนอ่างปุ๊บ ทารกน้อยระเบิดเสียงร้องไห้จ้าทันทีที่ร่างกายสัมผัสน้ำ แม้จะอุ่นพอดีแล้วแต่ก็ยังตกใจ โอเอแป๊บเดียวนะคะลูก พัชชาพลอยปลอบโยนพลางหยิบตุ๊กตามาสั่นเสียงดังครุ้งกริ้งช่วยเบี่ยงเบนความสนใจก่อนสั่งคุณพ่อมือใหม่ วักน้ำมาราดตัวแกด้วยค่ะเดี๋ยวอุณหภูมิไม่เท่ากัน จ้าน้องพลอย คิรินค่อยๆวักน้ำราดร่างนุ่มนิ่มเมื่อล้างฟองออกจนเกลี้ยงเกลาก็รีบพาหนูน้อยที่ยังร้องไห้น้ำตาร่วงเผาะๆอย่างน่าสงสาร มาเช็ดตัวและห่อด้วยผ้าห่อตัวเด็กที่ทำมาจากผ้าซาลูเนื้อดีซึ่งภรรยาตระเตรียมเอาไว้พร้อมสรรพเขารีบอุ้มร่างเบาหวิวมานอนลงบนเบาะแล้วก้มลงหอมแก้มนุ่มเบาๆทั้งสองข้างอุ่นไปทั้งหัวใจเพราะนี่เป็นครั้งแรกที่ได้หอมลูก กลิ่นกายเล็กช่างละมุนใจเหลือเกินโดยเฉพาะกับลูกสาวที่เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของเขาเอง น้องเจ้าขาคนเก่งไม่ร้องแล้วนะคะนี่แน่นี่แน่พัชชาพลอยตามมาสั่นกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งเบี่ยงเบนความสนใจ ลูกน้อยมองตาแป๋วหยุดร้องไห้ทันที จากนั้นคิรินก็ค่อยๆใส่เสื้อผ้าให้ลูกสาวอย่างเก้ๆกังๆแต่ไม่นึกรำคาญเลยสักนิดตรงกันข้ามเขากลับอยากทำแบบนี้ทุกเมื่อเชื่อวันถ้าไม่ต้องไปทำงานก็จะเฝ้าหอมเฝ้ากอดลูกทุกวันเลย เสร็จแล้วเย่ชายหนุ่มชูมือทั้งสองข้างขึ้นอย่างดีใจจนพัชชาพลอยหลุดขำ <laughs> ดีใจขนาดนั้นเลยเหรอคะ อาบน้ำให้ลูกครั้งเดียวเหนื่อยกว่านั่งทำงานทั้งวันอีก นี่ขนาดมีน้องพลอยช่วยพี่ยังแทบแย่ ชายหนุ่มว่าก่อนจะถือวิสาสะเอื้อมไปจับมือเล็กไว้แน่นป้องกันเธอดึงหนีน้องพลอยเก่งมากเลยนะที่ทำทุกอย่างคนเดียวแบบนี้ ปล่อยค่ะปล่อย คนมีความผิดล้นพ้นตัว ยอมละจากมือนุ่มแต่โดยดีเขายกมือนั้นขึ้นมาสูดกลิ่นหอมของเธอจนหญิงสาวถลึงตาใส่อย่างไม่ชอบใจ ไม่ว่าจะยังไงพี่ก็จะพยายาม พลอยดีขึ้นแล้วค่ะพี่โอมกลับไปเถอะ เธอขับไล่หลังเขาล้ำเส้นให้หงุดหงิดใจ พี่ขอโทษ วันนี้พูดกี่ครั้งแล้วคะเบื่อจะฟัง พัชชาพลอยหน้านิ่ง ไม่รักษาน้ำใจอีกฝ่ายแม้เพียงสักนิดเพราะสิ่งที่เขาทำกับเธอมันโหดร้ายยิ่งกว่านี้มาก คืนนั้นถ้าเธอโดนคนขี้เมาลากไปทำไม่ดีไม่ร้ายทั้งๆที่กำลังท้องเธอคงฆ่าตัวตายไปแล้ว คิรินหน้าสลดยิ้มจืดเจือน น้องพลอยนอนพักอีกหน่อยดีกว่าพี่ดูเจ้าขาให้เมื่อกี้มือยังร้อนอยู่เลย พัชชาพลอยถอนหายใจหนักๆอย่างโกรธตัวเอง ที่แม้จะกินยาไปแล้วตั้งแต่เช้าแต่ก็ยังไม่ดีขึ้นเท่าไหร่ดูเหมือนว่าพอหมดฤทธิ์ยาตัวก็ร้อนขึ้นมาอีกและตอนนี้ก็ปวดหัวจนแทบจะระเบิดออกมาเสียให้ได้ไม่รู้ว่าเพราะป่วยหรือรำคาญคนตรงหน้ากันแน่ เธอตวัดสายตามองอดีตสามีอย่างชั่งใจเธอไม่อยากให้เขามาอยู่ใกล้ๆแต่ก็เป็นห่วงลูกมากเหลือเกิน ก็ได้ค่ะ งั้นเอาลูกลงไปนอนในเปลนะคะ ได้จ้า คิรินยิ้มกว้างด้วยความดีใจรีบทำตามคำสั่งเธอทันทีแบบไหนก็ได้ขอแค่ได้อยู่ใกล้ให้นานที่สุด